โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่อยู่กับช่องโด่งอีกแล้วนะ มันอ่านว่าโด่งแหละโด่ง เอ็น บี อ่ะเอออ่ะตอนนี้ทีมเราก็ ถือว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าอ่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ย ผมขายออกเพื่อจะไปซื้อตัวนี้นะครับตอนนี้ก็ แบบคิดไว้แล้วนะว่าจะเอาตัวอะไรมาแทน นะครับ ใครที่แนะนำก็สามารถแนะนำผมมาได้นะครับ ซึ่งตัวที่ผมอยาก เอาลงมาใช่ไหม แบ็กซ้าย จะเป็น แบ็กซ้ายก็จะเป็นคาร์ลอสนะครับ ผมอยากได้ตัวเนี้ยคาร์ลอสแต่ว่าอีเวนท์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นนะ Star Pass ที่แล้วไม่ได้เก็บว่ะโหเสียดายจริง อ่าแล้วแบ็คแบ็คขวาผมอยากจะใช้เป็นตัว นี้นะ นี่ครับ แต่ว่าหลายคนบอกไม่ดีนะครับเอาเอาทิ้งไปดีกว่าอ่าเซนเตอร์คู่ผมอยากใช้เป็นตัวนี้ ถึงราคามันจะแพงแต่กูอยากได้ <laughs> นะครับสำหรับทีมในฝันของผมนะครับนี่ก็คือแบบแบ็กซ้าย อันนี้คือกลางกลางสามตัวผมอยากได้ใช้เป็น สามคนนี้เลยนะครับกลางสามตัวนะครับ ส่วนกองหน้าผมอยากใช้เป็น กองหน้าความหวังของอาร์เซนอลแหละเออแล้วก็ประตูอยากใช้เป็นชไมเคิลนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ คลิป นี้นะก็จะมา บอกคร่าวๆนะไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิป ดูไปเพลินๆนะครับสำหรับใครอยากดูนะ อ่าถ้าใครไม่อยากดูก็สามารถกด ออกไปก่อนได้นะครับหรือไม่ก็ ช่วยๆกันหน่อยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ ช่องของผมนะครับตอนนี้ใกล้จะแปดร้อยแล้ว ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แผนที่ผมใช้นะผมอยาก แผนนี้ผมก็อยากใช้นะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ยังมีกลางลุกด้วยอ่ะเดี๋ยวหาขอหากลางลุกก่อนนะ กลางลุกก็จะมีแผนอันนี้แต่ว่าไม่มีปีกซ้ายเออต้องลองแผนนี้ดูก่อน ไม่มีว่ะ อันไหนวะ แป๊บนึง อ่า สี่สามสามเนี่ยอ่า Attack อ่าเขาจะมี ซี เอ เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม สองตัวนี้นะครับ กองหน้าแล้วก็ปีก ซ้ายปีกขวาเหมือนเดิมครับแต่ว่า เราไม่ได้ใช้ชุดนี้นะ อืมเรา เราอยู่ใช้ชุดนี้อยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากเจอก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างก็มีคนมาเจอผมเยอะพอสมควรนะครับ นี่เห็นไหม คนที่เจอผมก็จะมี นี่ก็คือชื่อของผมเลยนะครับนี่ D D O O O double O นะครับแล้วก็ double N แล้วก็ G สองตัวแล้วก็หก สองตัวนะครับก็จะมีเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่นะครับ นี่ก็อยู่ World Class หนึ่งแล้วก็ตำนานหนึ่งนะครับนี่วอหนึ่งร้อยสิบเพราะว่าผมขายนักเตะไปตั้งแต่ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับจะใช้เป็นสี่สามสาม holding นะครับ เลเวลอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ยังหาลีกอยู่นะครับหาลีกอยู่หาลีกอยู่ เอ่อเราเข้าเข้าลีกไหนเดีย ลองใช้นี่ คำว่าใช้อยู่ไม่ได้วะเออต้องหาคำว่าเข้าร่วม เข้าร่วมอ่าเข้าร่วมอันนี้อ่าแล้วก็ อ่าเข้าร่วมนี่ดีกว่า ปิดไม่มีสิทธิ์ อะไรมึงเนี่ย เอ่อโอ้โหสี่สิบเจ็ดเลยอันนี้เวลสามสิบ เฮ้ย แม่งใช้เวลเยอะจังอะ เออช่างแม่มันละ ช่างมันละกันครับ โอเคผมก็น่าจะได้ใช้ แผนนี้แล้วกันเราจะไปเล่นให้ดูนะว่า วันนี้เราจะ ชนะแบบสวยๆหรือเปล่า มึงรู้ตักกราฟกูดิแม่งเที่ยวชนะเที่ยวแพ้อยู่เนี่ย ตายเนี่ยแบบเนี้ย โอเคครับ เออเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับอืมตำนานเหมือนกันว่ะ บราซิลนะครับเจอ ลิเวอร์พูล เขาเหนือกว่าแล้วแหละเพราะว่า แม่งดูตัวกูเดี๋ยวตัวดิ ผมอยากปั้นแบบทีมแบบตำนานหมดเลยอะ น่าสนใจดีแบบ ฟูลตำนานอะไรอย่างเงี้ย ฟูลตำนานในตัว อืมทีมเขา น่าสนใจน่าสนใจ แต่เราต้องเก็บกินนะทุกคน เราขอเก็บกินก่อนแล้วกันอาจจะแหลกๆนึงนิดนึงนะครับ โอเคครับ ค่อยๆเซตไปครับ เราไม่ต้องรีบนะครับสำหรับการเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆแล้วก็ สมาธิ สักหน่อยสักนิดสักหน่อยนะครับเห็นไหมมันจะเข้ามาแล้วก็เราก็ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าในเลยอืม แม่งเรานิ่งเกิน กูว่ากูนิ่งเกินไปละ ไม่ได้ มาดิ สำหรับคลิปนะครับผมก็จะลงแบบ เช้าแล้วก็เย็นเฮ้ย จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยน่าจะมีคลิปเดียวนะครับแต่ว่า โอเคครับตัดมาได้รู้นี่ ไปแล้ว อืมนี่ ฉิวเฉียดไป นิดเดียว มาเปิดมาดิ อุ้ย แม่งมงกับประตูแม่งเสียวอะ โอ้เกือบไปแล้วเอ้ยแม่งเอ้ยจานออกแล้ว ออกแล้วมั้งออกไกลขนาดนี้ โอเคครับมาดิกุลิ โอเคไหลต่อไปแคม ไปแคมมาสวย โอเค แม่งไม่มีตัวเติมด้วยอืม โอเคครับ เปิดต่ออืมได้เป็นลูกทุ่มอ่ะ ทุ่มทุ่ม อ่ะทุ่มมานี่ก็ได้ เปิดเข้าหัว อุ้ย เรียบร้อยไหม แม่งเอ้ยอะไรเนี่ย เอากูฟาวเฉย อืม นิดเดียวครับอ่านตัดนะดอกนี้ โอเคผมขอตั้งสมาธิก่อน ไปครับ โอเคเข้าในมาสวย โอเค แม่งโดนลุมโอ้โหลุมแม่ง ลุมเยอะเกินลุมเยอะเกินเฮ้ยขี้โกงกูปะเนี่ย เฮ้ยตัวห้านาทีหมดแล้วจาน เฮ้ยมันออกได้นั่นเออ โหแม่งคลิปนี้แม่งยาวจัด คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ จริง คลิปนี้ไม่มีอะไรจริง โอเคครับมาต่อในครึ่งหลัง มาดิมึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิโอ้โหแอสซี่ยังแอสซี่ยังเปิดเข้ามาลูกนี้ อือหือเอาจานอย่างนี้ก็ต้องเหลืองแล้วไหม เอาอะไรเนี่ย พ่อมึง เออสวย อายุโอเค อายุโอเคอายุโอเค อายุโอเคครับจังหวะนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับล็อกกลับมาอีกทีนึง ขออีกทีนึงขออีกทีนึง เฮ้ยจาน โอ้โห อันนี้มันรีวิวทีมในฝันผมนะครับ เฮ้ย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  โอเค เฮ้ยจาน แม่งงูขี้โกงขี้โกงกูบอกเลยขี้โกง <laughs> จริงจริงจริงเขาเขาขี้โกงผมแล้วเขาโดน ดูดิแม่งยิงโอ้โห ประตูแม่งออกมาเฉยเลย นั่นสิประตูออกมาทำไม <laughs> เวลาอัดคลิปมันก็จะแหลกๆนิดหน่อยนะครับ ไม่หน่อยแหละมากเลยแหละเวลาอัดคลิปอะแต่เวลาแบบเล่นปกติแม่งไม่แหลกนะ กูไม่รู้เป็นไร เออนั่นสิ มาครับ ออกขวามา เฮ้ย แม่ง ออก ออกแล้วมั้ง ออกแล้วมั้ง โอเคฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ มันทันปะวะ จะทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย แปดสิบสี่แล้วมึงเอาบอลมาเล่นดิ เออ สวยฮะทุกคน โอ้โห กูต้อง วนมาอีกรอบนึงใช่ไหมเนี่ย ไปดิ มึงก็ไปดิ มึงวิ่งดิ มึงวิ่งดิ มึงไม่วิ่งอ่ะ เออ ได้อยู่โทสี่โทสี่ โอ้โห แม่งเปลี่ยนหมดแผงเลย โอเคฮะทุกคน เฮ้ย โอ้โห มึงเปิดไปอย่างนั้น มึงเปิดไปทำไรนี่ มึงเปิดไปทำไร อุ้ย หมดเวลา โอ้โห แพ้อีกแล้วอ่ะ กูแพ้ว่ะ นัดนี้อ่ะ โอ้ อะไรวะ แม่งแพ้เฉยเลย โอเค ไม่เป็นไร เรา วันนี้เรามาแบบ สไตล์ชิวๆครับ วันนี้มากับ ชื่อคลิปที่ผมจะตั้งนะ ก็คือแบบทีมในฝันอะไรแบบนี้ ทีมในฝัน ทีมในฝันแบบ ชิวๆอะ คลิปนี้ เราไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับพรุ่งนี้ก็จะได้เป็น อ่า สำหรับพรุ่งนี้ อืม เดี๋ยวเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบสองวะ พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะได้อะไรวะ พรุ่งนี้จะได้นี้สองร้อย เป็นสองร้อย อันนี้ก็จะได้เป็นสองห้า ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม ห้าร้อยเป็นประมาณหกร้อยอ่ะ หกร้อยก็จะเป็นสามช่อง ออกสามช่อง อ่า โอ้โห อีกยาวไกลอ่ะ เฮ้ย มันจะทันไหมวะ กูต้องเติมเข้าอะไรเนี่ย กูต้องเติมเข้าไป อีกแล้วเหรอ ฉันไม่ค่อยมีเงินเลย กูต้องเติมอีกเข้าไปอีกแล้วเหรอ อยากกูอีกแหละ เฮ้ย อันนี้ก็อยาก อยากทำอยู่นะ อันนี้ก็อยากทำอยู่ อันเนี้ย แต่มันเฮ็ดจั่งใดวะ มันทำอะไร มันทำอย่างไร เออ เนี่ย เห็นไหม โอ้ สามหมื่นเลย รับรางวัลจำนวนมากโดยการเล่น อืม เกมไปยังกิจกรรมเสร็จสิ้นการสอนนะครับ ก็จะได้สองร้อย รับนายพลสามดาว สามร้อย สามพัน เอามึงก็ให้เท่ากับกูเติม เติมเข้าอ่ะ ห้าพัน ก็จะได้หมื่นหก แล้วก็ได้รับนายพล สี่ดาว กูยังไม่ได้เล่นเป็นเดือนแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้เล่นเป็นเดือนเหรอ โอ้โห มันยุให้กูเติมไหมเนี่ย อันนี้ล่ะ อันนี้สองร้อย อันนี้ไม่น่าจะได้เติมอ่ะ เอ่อ เกมไหนวะ ลองลองเกมนี้ดู หมื่นสองนะครับ อุ้ย อ่านบ่ออกวะ เอา เอา เอาที่แพงๆกันนะ ห้าหมื่นแล้ว ลองดู ห้าหมื่นนะ ไม่ เกมนี้น่าสนว่ะเกมนี้น่าสนแบบมันเป็นเกมที่อะไรวะ เป็นเกมแบบเออ เกมอะไรวะลองเกมนี้ดู เกมนี้อ๋อก็จะให้เติมเนี่ยเห็นไหม สี่จุดเนี่ยกับเก้าเก้าเนี่ยก็เติมนะ แต่ผมเคยทำอยู่นะผมเคยทำไอ้เฟสหมูอ่ะเนี่ยเห็นไหม ไอ้สร้างให้ครบเนี่ยผมก็ได้นะ จริงเห็นไหมแต่แต่นี้เสือกไม่ให้กูกูผ่านแล้วนะ ผมผ่านแล้วแต่เสือกไม่ให้ผมอ่ะคิดเอาแต่อันเนี้ย ไอเนี้ยได้อ่ะ อันนี้ได้สองพันอ่ะ แบบอยากหาอันทำง่ายๆไม่ใช่แบบ ไม่ต้องมานั่งรอเป็นเดือนสองเดือนนี้ โอ้อันนี้ก็ตายเลยเลยครับ อยากมีเงินเหมือนคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ เติมเข้าอะไรอย่างเงี้ย แต่กูไม่มีจะแดกไง เห็นไหมโรนลโดกูไม่มี การฝึกประจำวันอ่าอันนี้ ถ้าใครอยากมีเงินใช้แล้วก็เราไปแลกดูได้นะครับ อืมอันนี้อย่างมา อ๋ออันนี้แพ็คอ่าฟรีนี่หว่า อ่าอืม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 อันนี้หกสิบบาท หกสิบเราซื้อเก็บไว้ได้ไหม เก็บเอาไว้ สักห้าก้อนอุ้ย เสียงหลบลิขสิทธิ์ซะแล้ว อืม เฮ้ยอันนี้สิบแล้ววะ อ๋อ ซี ดี เอ็ม อ่า ซี ดี เอ็ม ใช่ไหม เท่าไหร่วะเดี๋ยวเราดูก่อนสองแสนเดี๋ยวไปเอาเงินมาก่อนนะทุกคน ขออนุญาตไปเอาเงินมาแป๊บหนึ่งเอา เงิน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 โอ้ไม่เอาดีกว่า ปล่อยมันทิ้งไปเติมอันนี้คือเติมอะไรวะ อืม เติมแปดร้อย เก้าสิบเก้าก็คือแบบเก้าร้อยเลยอ่ะอ่าก็จะได้ เฮียเปเล่อะไรวะ ตอนนี้เปเล่ อู้ล้านแปดเองเฮียมันคุ้มคุ้มตั้งที่ไหนนะ มันคุ้มตรงไหนกูถามจริง แต่ว่าได้อันนี้ห้าพัน ห้าพันเจ็ดแล้วปกติมันได้ไหมวะ ปกติมันได้อะไร เออปกติมันได้ห้าพันเจ็ด แม่งละ เท่ากับ เนี่ย พวกนี้สามเนี่ยฟรีอ่ะเออ สามเนี่ยฟรี อย่างก็นี่ โอเคมาดูนี่สามสิบห้าบาท อ่า เฮ้ย น่าสนเฮ น่าสนเฮแต่แต่กูก็ไม่คงไม่ทำอย่างนั้นนะ เออร้อยห้าสิบพอละ แต่น่าสนนะแพ็คนี้ ดีกว่าไปเติมแพ็คเนี่ยมันได้ไม่ได้เหี้ยอะไรนะ เอ่อ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ชิวๆแบบดูกันไปยาวๆอันนี้ challenge ผมก็เก็บ เก็บเรียบแล้วเก็บเรียบแล้วนะฮะ ที่ผมอยาก ผ่าน part นะเพราะว่า มีสิ่งมหัศจรรย์ อย่างหนึ่งที่ผมอยากทำนะ นั่นก็คือนั่นก็คือ รางวัลสิไอ้สัตว์ เออ รางวัล จี เอช นะนี่ โอ้โห แปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอออีกสามร้อย อีกสามร้อย ได้ลีโอเนลเมสซี่เป็นครอบครองตอนนี้ราคาอะไรวะ แปดล้านนะครับ อันนี้ราคาอะไร เจ็ดล้านห้าอืม อยากได้เมสซี่จริงๆ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอเค สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้จะยาวๆหน่อยเออก็ดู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 ไปเถอะเออสัตว์ ขอบคุณมากครับทุกคนที่ กดติดตามให้ผมนะครับก็ฝากคลิปนี้ก็ จะฉลองแหละ จะฉลองเกือบแปด แปดร้อย subscriber แปดร้อย subscriber ก็ขอให้แปดร้อยเร็วๆนะครับสำหรับการปล่อยคลิปนี้ไป ขอให้แปดร้อยเร็วๆสาธุสาธุ